ก็นะ ช่วงนี้นะกระแสอะไรใหม่ๆ โทรศัพท์รุ่นใหม่ iPhone รุ่นใหม่หรือว่า คืนนี้จะมาบอกทริคการใช้เงินนะ เราจะต้องคิดยังไงให้เราประหยัดเงินได้นะ เออ ก็อ่ะอย่างเช่นสมมติ เธอมีเงินสักห้าหกหมื่น แต่เธออยากได้ iPhone มาก แต่เธอมีเงินแค่เนี้ยห้าหมื่น สมมตินะ แต่เธออยากได้ iPhone น่ะ เห็นเขามีฉันก็อยากมีบ้างปะฉันก็อยากตามตามเทรนด์ตามกระแส ให้เธอคิดอย่างนี้ ให้เธอคิดถึงว่าหลังจากซื้อแล้วเนี่ย มันมีข้อเสียอะไรตามมา อืม ข้อเสียนี่คือแบบ เธอต้องแบบมองเป็นข้อเสียเลยนะ อ๋อ ฉันซื้อแล้วนะ ฉันจะเหลือเงินแค่หมื่นเดียว เอ้ย ฉันจะรู้แล้ว ฉันจะเหลือเงินแค่หลักพัน หลักพันแล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อยังไงล่ะ เออ ฉันจะต้องมานั่งเริ่มเก็บเงินใหม่หรอ เออ คือมันซื้อมันซื้อได้เลย คือมันก็ให้ความสุขเรา มันถามว่ามันให้ความสุขเราได้ มันให้ความสุขเราได้แค่ช่วงแรกๆ แล้วหลังจากนั้นล่ะ โดยเฉพาะคนที่เอาบัตรไปรูดนะ เอาเงินอนาคตมาใช้ คุณอย่าโดนคำว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สะกดจิตนะ เพราะว่าคุณมันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย มันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราไปเอาเงินอนาคตมาใช้ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน เราเอาเงินของ สิบ เดือนข้างหน้ามาใช้แล้ว แล้ว สิบ เดือนข้างหน้าเราจะมีเงินไหม ไม่มี เพราะเรามาใช้ตอนนี้แล้วนะ บางคนผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย อีก ยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้าเราไม่มีเงินเลยนะ เพราะเราเอาเงินมาใช้วันนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะ ทำอะไรให้นึกถึงผลลัพธ์ที่ตามมานะ อย่างเช่นคุณอยากไปอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปตอแหล อยากไปนู่นนี่นั่น ให้คุณนึกถึงผลลัพธ์ว่า เฮ้ย อีดอกกูไปแล้วเนี่ย กูจะมีเงินแดกข้าวใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแบบไปไปไป ที่คนทุกข์เรื่องไม่มีเงินเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าใช้ไปก่อน คือพรุ่งนี้จะเป็นไงช่างหัวแม่มัน ช่างหีแม่มัน กูไม่สนว่าพรุ่งนี้กูจะเป็นไง วันนี้กูต้องสนุก วันนี้กูต้องจอย วันนี้กูต้องมีถือเหมือนเขา วันนี้กูจะต้องดู เขามีกูก็ต้องมี ของมันต้องมีอ่ะ ชอบก็จัดประหยัดทำไม เออ ดูอย่างเดียวไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เทรนด์พวกเนี้ยมันเป็นเทรนด์ที่ มันเป็นเทรนด์ที่ทำให้ชีวิตคนไทยอ่ะติดหนี้ แล้วก็ชิบหาย คนไทยนี่หนี้ติดหนี้เต็มไปหมดเลยนะ แล้วอีธนาคารก็คือแจกบัตรเครดิตเหมือนใบปลิวรีดอก แจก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  เงินเดือนแค่หมื่นสองหมื่น มีวงเงินเป็นแบบเจ็ดแปดแสนหลายแสน มัน มันคือบางทีมันเกินไปไง แล้วก็คน คนอย่างพวกเราเป็นวัยรุ่น อายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปคิด พอไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะ คือ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาจะแบบ เขาจะรู้ รู้สึกว่าอีดอกเนี่ยกว่ากูจะมาถึงจุดนี้ได้นะ กูต้องเก็บแล้วเก็บอีก เก็บแล้วเก็บอีก อยากได้ก็ ก็ห้าม ห้ามอยากได้ ไม่ ไม่งั้นมันจะมีธุรกิจเหรอ คือคนส่วนใหญ่ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ คือเขาแบบ เข้าใจปะ เขารู้ว่าเขาจะต้องเก็บเงินไว้เพื่อธุรกิจเขา ไม่ใช่เก็บเงินมาซื้ออะไรที่มัน อ่ะ คุณอยากซื้อคุณก็ซื้อ แต่ฉันกำลังจะมาบอกทริคว่าให้นึกถึงผลเสียของมันนะ อย่างเช่น อ่ะ ถ้าฉันเอาเงินไปซื้อ iPhone รุ่นใหม่หมด แล้วเงินหมุนธุรกิจฉันล่ะ เออ แล้ว อนาคตฉันจะอย่างนี้เหรอ อีดอกมีเงินแล้วก็ไปตามถอย iPhone รุ่นใหม่ มีเงินก็ไปตามถอย iPhone รุ่นใหม่ เราจะมีชีวิตอยู่แค่นี้เองเหรอ มันไม่ได้นะ อนาคตมันไม่มีใครช่วยเราเลยนะ มีแค่เราเท่านั้นนะ เราจะวางแผนให้อนาคตเราเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เราทำอะไรนะ เออ ตอนนี้เราเก็บเงินเพื่อที่จะให้อนาคตเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า หรือไม่ก็แบบ ไม่ได้ ฉันต้องมีเหมือนเขาอะไรเงี้ย ที่ฉันพูดคือฉันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ ฉันเคยตามเทรนด์ตามกระแสนู่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายอ่ะ พอมันผ่านมาสี่ห้าปีเนี่ย ใช้ชีวิตตอแหล ทำตัวตาม คือทำตัวเวอร์วังอะไรเงี้ย พอสุดท้ายแล้วมันชีวิตมันมันอยู่กับที่เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อายุเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่า ถ้า คุณอยากมีอนาคตที่ดีนะ ฉันอยากให้เก็บเงิน เก็บเงินทำธุรกิจไปเรื่อยๆนะ เอาไว้ตอนที่เรา มีรายได้แบบอีดอกเดือนละแสนเดือนละล้าน เอ้ยเดือนละหลายเดือนเป็นเป็นแสนเป็นล้านก่อนนะ คือถ้าทำเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วทำตามกระแสอย่างเงี้ย ฉันว่า ยังไงก็เจ๊ง เพราะฉันเคยผ่านมาแล้วนะ ให้คิดถึงผลเสียเวลาเราอย่างเช่น เฮ้ยอีดอกกูไปต่อเล็บมา ต่อเล็บสองสามพันร้านดัง แล้วกูจะมีเงินกินข้าวไหม ไม่ใช่ว่า กูจะมีเงินกินข้าวไหม อนาคตกูจะอยู่ยังไง กูจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรออะไรเงี้ย เพราะอย่าลืมนะว่าคนจนส่วนใหญ่เพราะ ไม่คุณก็ย้อนไปดูอดีตตัวเองว่าทุกวันนี้ที่เราจนเพราะว่าอดีตเราใช้เงินแบบไหน เออ แค่นั้นแหละ มันทุกอย่างมันมีผลลัพธ์ตามมานะเธอ